สาธุ ขอให้บั้งไฟแสน
นี่ครับบั้งไฟแสนกำลังจะเริ่มแล้วนะ
วัน วันสอดต่อ
นี่ครับ
นะขอให้บั้งไฟแสน ของคุณรณชิตพวงบุภาในนามของบริษัทออนรินเคนเซอร์วิสกรุงเทพมหานคร
แท่นที่สามนะครับ
ขึ้นสูงสูง
แท่นใหญ่เบอร์หนึ่งฮะ
ไปไกลๆ
แท่นสองแท่นสามนี่ฮะ
ลงไกลๆให้พี่น้องได้ยศชมนำเด้อ
เริ่มทำพิธีแล้วครับ ครับเริ่มทำพิธีกันแล้ว
ถอยถอยทางทางทางนี้จะจุดครับทางนี้จะจุดติดเอง ขึ้น ขึ้นเบรกเกอร์ไว้ก็พอขึ้นเบรกเกอร์ไว้ก็พอ
นี่ฮะ
ถอยแล้วครับ
ธงแดงล่องธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงาน อ่อนนรินเคนธิดาพรจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
เริ่มจุดแล้วนะครับบั้งไฟแสนโตครับ
เอาไฟลงเอาไฟลง เขาลูกซ่อมเขาซ่อมเขา หางซ่อมเขาซ่อมเขาลูกซ่อมเขา
ไม่ทันเลยครับ
หาง หางเป็นแกงเบิดวาดเบิดวาดได้ด้วยอาจารย์เด้อต้องซ้อมให้ได้นะครับ
เห็นไหมครับ
เอาดวงตะเวนแล้ว
นะฮะ ล่างฮะ
เบียดออกมาเบียดออกมาโอ้กลางดวงตะเวนเลย
รอลุ้นกันครับจะได้กี่วินาที
เออไหลออกมาไหลออกมา มันเป็นหางวืดวาดวืดวาดนะครับ เริ่ม โน้มลงมาพอสมควรเด้อโยกติดเรียบร้อย อ่ะองศากับพ่อประมาณนะท่าน องศากับพ่อประมาณ เนื่องจากว่าหางมันเป็นแจ้งหลุดว่าเป็นดึงลำตัวนะครับ ยางออกยางออกใส่หัวโยกครับอยู่วงกว้างนะครับใส่หัวเดินเบาๆตอนนี้การวนการโยกบอหมุนแล้วนะครับใส่วิธีการขวางลำตัว
มองไม่เห็นเลยนะฮะเนี่ย
เราใส่หัวเดินเบาๆครับ
นะกำลังไต่ลงมานะฮะ เห็นไหมครับ
ใส่หัวโยกเหมือนเดิมผิววงกว้างครับความเบาของหางกับไม่เห็นครับ
เห็นไหมครับไต่ลงมาแล้วเนี่ย
มันอยากโยกเดือดจังไว้ด้วยจานเด้อแบบปลายหางเฮามันเป็นบุดวาดบุดวาดนะครับ มันเป็นบังไฟดึงลำตัวด้านขวาคุ้มข้นเข้มๆเลยครับในฝาพื้นๆประมาณหนึ่งว่าครับ